มาลุยกับกิจกรรมปิดเทอมต้อนรับ summer บุกสวนมะพร้าวกว่า 40 ปีที่ unique ขั้นสุด
ผมคิดว่ามันได้แล้วนะครับ
ทำไมอะคะ
ผมเมื่อยครับ ผมเมื่อยครับ
อ้าว
ตะลุยอวกาศติดทะเลที่ตื่นตาตื่นใจ พร้อมไปนอกโลกยัง นอกโลกติดทะเลด้วยอันเนี้ย
ถ้าติดทะเลมีนอกโลกด้วยเหรอครับ
ผจญภัยไปกับ Family Farm ที่เครื่องเล่นสุดมัน และทั้งหมดนี่ลักพาทัวร์ summer ลักพาทัวร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลักพาทัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับ EP นี้ผมดีใจมากแล้วก็พิเศษสุดๆ เพราะว่าผมได้เป็นคนคิดทริปนี้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องถูกลักพาตัวแล้ว <laughs> รับรองว่าเซอร์ไพรส์เหมาะกับ summer นี้แน่นอนฮะ ตอนนี้กำลังไปรับเขาอยู่ ตอนนี้เราก็มานั่งรอที่ที่เรานัดแขกรับเชิญไว้แล้ว แต่ตอนนี้เขาน่าจะใกล้กำลังมาแล้วแหละ
อ่า
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่จอย
แม่มาแล้วค่ะ วันนี้พี่เฟิร์สจะพาแม่กับโชกุนไปไหนกันคะ
จะพาไปที่ที่รับรองว่าพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะว่าทุกทีอ่ะพี่อ่ะถูกลักพาตัวไป แต่ว่าครั้งเนี้ยพี่ได้เป็นคนคิดแล้วก็ต้องพาเราไปลุยมันแน่นอนฮะ แต่ยังไม่บอกจะได้เป็นคอนเซปต์ของรายการเรา พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกัน
ไป
เย้ ไปกันเลย
เย้
อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันซะหน่อยครับ
สวัสดีค่ะแม่จอยค่ะและนี่ก็คือ
และ
สวัสดีครับ ผมชื่อโชกุนครับหรือเรียกสั้นๆว่าโชก็ได้ครับ
โชว์เคยมาเที่ยวต่างจังหวัดบ้างไหม
ก็เคยบ้างครับ
ได้ข่าวมาก็คือต่างจังหวัดเนี่ย เวลาไปต่างจังหวัดก็คือส่วนใหญ่ก็คือไปทำงานใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนมากน้องจะไปทำงานอาจจะมีในช่วงที่ว่าคุณพ่อเขาหยุดยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ถึงจะได้ไปเที่ยวกัน หลักๆเราก็เรียนด้วยแล้วก็ทำงานบ้าง
อือฮึ ได้ข่าวว่ามีรับงานแสดงมีรับงานโฆษณาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ลอง cover เป็นพี่ดิ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการลักพาทัวร์นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนดี คุณผู้ชมจะรู้ไหมครับ
คืออย่างนี้พี่เฟิร์สแม่ติดตามรายการมาแล้วแล้วแม่ก็มีความรู้สึกว่ารายการน่ะน่าสนใจมีแพ็กเกจกิจกรรมท่องเที่ยวเยอะแยะเนาะเราก็อยากให้พี่เฟิร์สอะลักพาตัวแม่กับน้องไปเที่ยว
ครับ อืม ได้แน่นอนสิครับปิดเทอมนี้พี่ไม่ทำให้ผิดหวัง
อ่าอ่า
แต่ที่แรกที่เนี่ยรู้เปล่าอยู่ไหนเนี่ยจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
จังหวัด
<laughs> สามพยางค์
ฉออะไรฉออะไร
ฉอชิงฉอชิง
เออฉะอะไรเอา
ฉะเชิงเทรา
เออ
ถ้างั้นเราขอตัดไปตอนที่ถึงแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ตกงานแล้วมึง ลักพาทัวร์ วันนี้เราก็มาถึงแล้ว เห็นยางต้นรอบๆนี่เป็นอะไร
มะพร้าว
ถูกต้อง อันนี้คือสวนมะพร้าว ชื่อว่า coco cowboy เคยมาไหม
ไม่เคยครับ
แล้วมีโอกาสได้ทำอย่างนี้บ่อยๆไหม
ไม่ค่อยอะค่ะ
ไปไหนมานี่ ทางนี้วันนี้นะ เรามีกิจกรรมหลายอย่างเลย ก็คือไปทำบ้าบิ่น เคยขนมบ้าบิ่นเคยกินไหม
ไม่เคยกินเลยครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ได้กินกัน แล้วก็มีทำน้ำมะพร้าวปั่นด้วย
กินเองได้ไหม
กินเองเลย แล้วก็ทำเองด้วย โชกุนต้องทำด้วยนะ จะกินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำด้วย และได้รู้ไงว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะไปทำขนมหรือน้ำ เราต้องไปเก็บมะพร้าวก่อน ไปเจอกับเจ้าของที่นี่กันก่อนครับ สวัสดีครับพี่ส้ม
ดีค่ะ
แต่ให้พี่ส้มเขาช่วยเก็บ
เคยเก็บมะพร้าวไหมคะ
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคย
โดยในการจะเก็บมะพร้าวนี่ครับ เราต้องเอาโชกุนขึ้นไปปีนนะฮะ แล้วก็เก็บลงมา ใช่
ทำไมอ่ะ
ใช่ เรื่องจริง
มีมาด้วยมีมาด้วยมีลิงส่วนตัว
<laughs> หยอกหยอกหยอก coco cowboy ที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไงมาก่อนไหมฮะ
คือสวนมะพร้าว coco cowboy ของเรานะคะ มีมาประมาณ 40 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ
แล้วเรา
40
้
ก็พัฒนาเรื่อยๆทำมาเป็นแบรนด์ชื่อว่า
ปีเลยนะ
coco cowboy แต่ว่าที่เนี่ยจะเน้นความเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หมูสี เป็นมะพร้าวน้ำหอมฉะเชิงเทราค่ะ
ทำไมเขาใช้คำว่าหมูสีอะฮะ
เพราะว่ามันออกลูกตั้งแต่ต้นเตี้ยค่ะ แล้วเหมือนเมื่อก่อนมันมีหมูแล้วชอบมาสีหลังถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ได้รับเป็นมาตรฐานของ GI ค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของท้องถิ่นที่นี่
ครับ
ก็คือมีความเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ
มีความหวานหอมเนื้อนุ่ม แล้วก็ลักษณะเป็นต้นเตี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นเนี่ยต้นเนี่ยอันเนี้ยก็อยู่ประมาณ 20 กว่าปีค่ะ
อ
ก็คือเขาอ่ะจะมีความเป็นต้นเตี้ย
ืม
จะไม่ค่อยสูงมาก
ครับ
ปกติเราจะเห็นต้นมะพร้าวที่สูงๆเลยอะไร
อ่าใช่ใช่อ๋อ
ก็ช่วงประมาณเตี้ยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถึง 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันออกลูกตั้งแต่ดินเลย
อืม
งั้นเดี๋ยวพี่พาลองมาสอยมะพร้าว แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำกันใต้ต้นนะ
ชิมกันสดๆเลยจากต้นเนี่ย
ลองกันก่อน
อ่ะไปลองไปลอง
อันนี้พี่วางไว้ให้แล้ว
แม่อยากกินเยอะ
อืม อร่อยค่ะอร่อย
หวานฉ่ำถ้าแช่ตู้เย็นนี่โอ้โ
หอม
ใช่
ห
ค่ะ เนี่ยถ้าเกิดตัดไว้อีกสักวันหนึ่งนะจะหวานขึ้น
อร่อยมาก
แล้วว่าถ้าเกิดเนื้อหนากว่านี้น้ำก็จะหวานขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆ ถ้าเนื้ออย่างเงี้ยก็ไปทำเป็นปั่นดี ทำเป็นวุ้นมะพร้าวดีค่ะ
แต่หลังจากนี้เราจะไปเอาไปทำอะไรกันต่อนะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นขนมแล้วก็เป็นเครื่องดื่มกันค่ะ
มาวันนี้เรามาเริ่มทำขนมบ้าบิ่นกันพี่ส้มอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับ
น้องโชกุนหยิบลูกมะพร้าวให้พี่หน่อยลูกเลยครับ
เอาลูกใหญ่แล้วกัน
เอามา2ลูกเลย
สองเลยสองเลยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ส้มจะพาปอกมะพร้าวก่อนนะคะ น้องโชกุนรู้จักน้ำตาลไหมเอาน้ำตาลปี๊บมาหน่อย
รู้จักครับ
น้ำตาลปี๊บคืออันไหน ไม่ใช่ น้ำตาลปี๊บคืออันนี้ลูก
น้ำตาลทรายพี่
อันไหนน้ำตาลทราย
สองช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำตาลทรายคืออันไหนลูก
2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวขาวนะเดี๋ยวพี่จะทำเป็นหลุมไว้แล้วน้องโชกุนเอานุ่มมาใส่ในหลุม แล้วก็คนให้พี่หน่อยค่ะ เอาเกลือมาค่ะ น้ำตาลเราจะค่อยๆนวดนะคะ น้ำกะทิค่อยๆใส่เองเลยครับ
ผมคิดว่ามันได้แล้วนะครับ
ทำไมอะคะ
ผมเมื่อยครับผมเมื่อยครับ
อ้าว
<laughs>
งั้นเรามาอันนี้ดีกว่าค่ะอันนี้เป็นเครื่องวาฟเฟิลอันนี้จะเป็นประยุกต์ทำให้มันง่ายขึ้นปกติเราจะเป็นเตาใหญ่ๆบ้าบิ่นเนาะแต่อันนี้เราจะใช้เป็นวาฟเฟิล
เออ อ๋อ
เดี๋ยวเรารอกัน10
เราอะ
นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสุกอีกรอบหนึ่งเปิดแล้วนะคะ 1 2 3
ครับ ว้า
โอ
ว
้
ได้
หอมจังเลย
อาชิม ร้อน
รีวิวซิ
อืมเป็นไง
มันร้อน
ร้อน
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 แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำปั่นเครื่องดื่มกันอีกต่อนะคะ
ทำยากไหมครับ
ครับแต่ปัญหาก็คือจะไปเอามะพร้าวจากไหนครับ
ก็ที่ coco cowboy ไงครับ
นี่ ถ้าใครสนใจและอยากมาที่นี่มาได้อะไรยังไงบ้างครับ
สามารถที่จะเข้าไปที่แฟนเพจ coco cowboy นะคะสวนมะพร้าวน้ำหอม8
อืม
ริ้วค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวสวนมานั่งชิลในสวนนะคะก็คือเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะจะเลิกค่ะและก็เพิ่มวันจันทร์อีก1วันสามารถเข้ามานั่งทานอาหารเรามีอาหารเครื่องดื่มชากาแฟครบเลยค่ะค่ะ
อืม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะคร
ได้ขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
ค่ะ
ณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยไหมครับวันนี้
ไปงั้นเราเดี๋ยวไปกินกัน
ได้เลยค่ะ ไปเร็ว
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ยกมา
ไป
ไป
อืม เป็นไงกันบ้างครับแม่จอยโชกุนวันนี้
วันนี้สนุกมากเลยครับ
สนุกดีค่ะสนุกมาก ได้เก็บมะพร้าวด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่เก็บเองด้วย
<laughs> มีบ้าบิ่นแล้วก็น้ำมะพร้าว
ครับ
เนาะแล้วก็อันนี้ทางคุณส้มเขามีเสิร์ฟมาพิเศษให้ก็คือเค้กมะพร้าว
ใช่
แล้วก็กาแฟช่อดอกไม้เดี๋ยวเราลองชิมกันแล้วที่ต่อไปเนี่ยจะบอกเลยว่าอันนี้ว่าพิเศษแล้วไหม
รู้สึกมาก
เออแต่ที่ต่อไปพี่พาไปพิเศษกว่านี้อีกนอกโลกเลย
ฮะ ไปนอกโลกนู่นเลยเหรอครับ
เออไปนอกโลกเลย แล้วพร้อมไปนอกโลกยังนอกโลกติดทะเลด้วยอันเนี้ย
ติดทะเลมีนอกโลกด้วยเหรอครับ
<laughs> นี่เพราะมันอยู่แถวนี้สิ อยู่ศรีราชามันอยู่ชลบุรี ลักพาทัวร์ เย้ ถึงแล้ว
ใช่
อวกาศของเราในวันนี้ <laughs> เป็นไงใหญ่โตไหมดูนับจากแค่บันไดกับตรงนี้
โอ้มีดาวหลายดวงเลย
ใช่ข้างในมีเยอะกว่านี้อีกพิเศษก็คือที่นี่จะมีเครื่องเล่นที่แบบสนุกสนุกเยอะแยะเลยนอกจากที่จะมีข้อมูลวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ต่างๆนะไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะเป็น Space Inspirium ค่ะเป็นสถานที่ที่เราจะสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องเทคโนโลยีอวกาศและก็ภูมิสารสนเทศให้กับน้องๆหรือว่าผู้ปกครองทุกวัยเลยนะคะทางด้านในไม่ได้มีแค่ความรู้นะเดี๋ยวเราจะมีเครื่องเล่นต่างๆมากมายให้เราได้ลองเล่นด้วยอยากเล่นไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้านในกันเลยดีกว่า
สวย
ไอ้เจ้าเครื่องไจโรสโคปเนี้ยก็คือเป็นการจำลองเหมือนอยู่บนอวกาศเหมือนแรงโน้มถ่วง
นักบิน
ใช่
ซ้อม
เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีเล่นไม่ได้นะครับเครื่องนี้แต่นอกจากนี้ก็คือยังมีเครื่องเล่นให้เราได้เล่นอีกเยอะ นะแต่ว่าอันนี้พี่จะเล่นให้ดูก่อนรอบหนึ่งโตขึ้นค่อยมาเล่นโอเคไหม สวัสดีครับ อันนี้น้องเล่นไม่ได้เนอะครับ
ใช่ครับต้อง 12 ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับน้ำหนักก็ต้องไม่เกิน 75
75
ใช่
เอาอย่างนี้ผมก็เล่นไม่ได้ดิ
เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยครับมันจะหมุนแบบ 360 องศาเลยนะครับเป็นเครื่องฝึกซ้อมร่างกายของนักบิน นักบินเขาจะต้องฝึกซ้อมเครื่องนี้ครับเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเลยต่อ1วัน
อ๋อ
นะครับเป็นระยะเวลาขั้นต่ำ1ปี
เดี๋ยวพี่ส่งตัวแทนพี่เฮ้ยผู้ช่วยมานี่ผู้ช่วย <laughs> เล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อย
เชียร์พี่เขาด้วยนะเชียร์เชียร์เชียร์
นี่อันนี้มาแล้วโชกุนต้องชอบแน่นอนอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นเครื่องการจำลองการเดินดาวอังคารครับ
จำลอง มันอะไรยังไงครับ
อันนี้ครับเมื่อเราเล่นเครื่องนี้ครับจำลองการเดินดาวอังคารดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงห่างจากโลก 2-3 เท่า
อ๋อ
ลองไหมลูกลองไหม
ไป
อันนี้พี่จะพามาชม หนังสั้นเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะของเรา เป็นโรงหนังย่อมๆแล้วกัน มีดาวต่างๆที่เขาจะอธิบายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยไหม
ได้เลยครับ
ไปเลย เย้
สนุกไหม
สนุกครับจักรวาลใหญ่มากเลย
เนาะ เราแบบตัวนิดนิดเดียว
ใช่ตัวเล็กเท่าเศษฝุ่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเครื่องเล่นอะไรครับ
นี่เกม VR Shooting ครับ เป็นการปกป้องสถานีอวกาศจากอุกกาบาตโดยให้น้องใส่แว่น VR แล้วก็ทำหน้าที่เป็นการยิงอุกกาบาตครับ อยากเล่นไหมครับ
อยากเล่น
โอเค เดี๋ยวมาเล่นกันเลย เดี๋ยวพี่พาเล่น ข้างในเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฟียสเฟียนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นโครงการท่องโลกเสมือนจริงของโครงการ EEC ครับผมหรือว่าระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเส้นทางคมนาคม3เส้นทางครับผม ก็คือท่าเรือแหลมฉบังสนามบินอุตภเปาแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ในอนาคต
ใช่ครับในอีก 15-20 ปีข้างหน้าครับ
ไปดูโลกอนาคตนั่ง time machine เหมือนโดเรมอนเลยเห็นไหม
ใช่ครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเป็นการจำลองอยู่บนยานอวกาศ ไป
แม่กับพี่เฟิร์สมาแล้วในนี้เหมือนยานอวกาศจริงๆเลย
จริงเหรอ
จริง อยู่ในยานอวกาศมันต้องลอยสิแม่
เดี๋ยวอันนี้มันลอย เพราะยานหรือมันลอยเพราะพี่ เป็นไงจบแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกครับ แบบได้ไปท่องโลกอวกาศแถมได้เรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับอวกาศหลายอย่างเลยครับ
แล้วก็มีเครื่องเล่นสนุกสนุกให้เราได้เรียนรู้ด้วยมาแล้วได้เรียนรู้หมดแล้วอยากเป็นนักบินอวกาศไหม
ก็อยากนะครับแต่ว่า มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ
แต่ก็ไม่ไกลหรอกถ้าเราตั้งใจแต่ว่าการจะเป็นนักบินอวกาศเนี่ยร่างกายต้องแข็งแรงเราจะไปฝึกร่างกายให้โชกุนแข็งแรงกัน
รู้สึกลางไม่ดี
เตรียมตัวให้พร้อมนะวันนี้น้อยเต็มอิ่มพรุ่งนี้ ลุย
พร้อมไหม
พร้อม
ขอด้วยขอด้วย
แท็กแท็ก
ลักพาทัวร์ ถึงแล้วเป็นไงแปลกตาไหม
แปลกตาด้านหลังเรามีไก่ด้วย
ใช่แล้วมีอะไรเนี่ย
โอ้โห ต่างจากพวกเลยนะ <laughs> คนละไซส์เลย
ไปเดี๋ยวข้างในเนี่ยพี่จะพาไปทำให้โชกุนมีกล้ามเนื้อพอที่จะขึ้นไปยานอวกาศเลย
โอ้ ตัวใหญ่จัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้สุนัขพันธุ์ Weimaraner ครับ จะเป็นพวกหมาพวก hunting dog sport dog ไม่เอา เขาอยากเล่นครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนเลยอ่ะเขาจะใช้ล่าสัตว์ใหญ่เช่นหมูป่ากวางอะไรเงี้ยครับ แต่สมัยใหม่เราก็ไม่ได้ใช้ล่าพวกนั้นแล้ว พวกฝรั่งก็จะใช้พวกเกมล่านก คือให้เขาไปคาบนกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเวลาล่าสัตว์ปึ๊บตึ๊กแล้วก็ไปคาบมา พันธุ์นี้เราไม่ค่อยเห็นพบเห็นในไทยมาก่อนนะ
คนนิยมน้อยครับ ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงครับ
ไปเดี๋ยวขอเข้าไปเล่นเข้าไปดู
ได้ ก็อันนี้เราเพิ่งเปิดโซนใหม่นะครับ โซนเก่าของเราก็คือโซนสนามเด็กเล่น ที่เราอยากให้ครอบครัวมาได้คลุกคลีกับธรรมชาติ มาอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นนะครับเราก็เลยคิดว่าโซนใหม่เนี่ยคนที่เลี้ยงสุนัขในเมืองเนี่ยสุนัขบางตัวก็ไม่ได้เจอธรรมชาติอย่างนี้เหมือนเด็กสมัยนี้เลยเราก็เลยอยากทำพื้นที่สีเขียวเพื่อให้สุนัขได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติ มีบ่อน้ำธรรมชาติให้ว่ายเล่นอย่างเงี้ยครับ โซนนี้ก็คือต้อนรับสุนัขของลูกค้าที่อยากพามาวิ่งเล่นได้ครับ
ไปดูมันเล่นน้ำกันครับ
โอเคงั้นนี้เรามาแบบออเดิร์ฟน้ำจิ้มกันเดี๋ยวเราไปสนามเด็กเล่นกันตรงโน้น
เรามาถึงข้างบนแล้วครับพร้อมครับ ตอนนี้ขึ้นมารอบที่2แล้วครับพร้อมที่จะไปบ้านต้นไม้แล้ว
อันนี้เอาไงต่อต่อเลยไหม
เราลองไปเล่นเครื่องนั้นดีไหมครับ
อะไรอะ zipline เหรอ มึงเล่นไหวอีกเหรอ โอ้โห
3 2 0 ไป
ได้อยู่
นึกว่าจะง่ายพี่เฟิร์สลองดูไหม
ได้ดิมันดูง่ายนะ
พี่เฟิร์สลองดูก่อน
เมื่อกี้มันอุบัติเหตุมันมีสาหร่ายไง เป็นไงสนุกไหมล่ะ
สนุก
<laughs> บอกแล้วมันไม่น่ากลัวเมื่อกี้โชกุนอยู่นี่ใช่ไหมพี่สไลด์ไปนู่น <laughs> เกือบตกคลองเอาอีกรอบไหม
ไปได้
ไปดิไป
พี่เฟิร์นลงมาเลย โอ๊ย ไกลมาก
โอ้ โคลนเต็มตัวเลยเป็นไง จัดเต็มไหม
จัดเต็ม
แข็งแรงเลยนะวันนี้
แข็งแรงแถมได้รับรู้รสชาติโคลนด้วยครับ
<laughs> นะแล้วทริปนี้เป็นไงบ้างตั้งแต่ coco cowboy เลยทำขนมบ้าบิ่นมาปั่นน้ำมะพร้าวไปเก็บลูกมะพร้าวเองก็เก็บมาแล้ว
ใช่
แล้วไอ้ Space Inspirium เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบไหมครับ
ชอบครับเมื่อวานได้ไปเล่นเหมือน
เนาะ
VR ได้ไปเล่นห้องโลกอนาคตด้วยสนุกมากเลยครับ
ได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่
และเฉพาะอันนี้ Family แบบสุดๆเลย
adventure มาก
ใช่
ใช่ไหมครับ
adventure มาก
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอขอบคุณพี่เฟิร์สด้วยนะครับ
คร
ครับขอบคุณมากๆ
แล้วก็
ับ
ครับ
ขอบคุณรายการมากๆที่วันนี้ไม่ผิดหัวังเลยที่แม่ติดต่อทางรายการมาช่วงปิดเทอมอะว่าให้พาน้องไปเที่ยวหน่อยแล้วก็นี่ก็คือครั้งแรกของน้องที่ได้มา
คร บ
adventure จริงๆค่ะ
ใช่
อยากชวนคุณพ่อคุณแม่ช่วงปิดเทอมเนี้ยจริงๆไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะใกล้มากตรงตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ไม่ไกลครับขับรถมาเป็น road trip ได้เลยครับกิจกรรมทั้ง3แบบนี้นะฮะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ด Experience ดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บาย
ย
ไปล้างตัวก่อนไหม
ล้างเถอะอย่างเงี้ยเย็นเย็นเกิน
ไป